ตัวเลขขยับใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับยอดตาม ไอ จี ของสองซุปตาสาวอย่างอั้ม พัชราภาชัยเชื้อที่ครองอันดับหนึ่งมายาวนานหลายปีและน้องใหม่มาแรงแซงทุกโค้งอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ล่าสุดตัวเลข ไอ จี สาวใหม่พุ่งขึ้นไปเทียบในจำนวน สิบสอง ล้านเท่ากันกับซุปตาสาวรุ่นพี่เรียบร้อยแล้วโดยมียอดน้อยกว่าสาวอั้มเพียงแค่ แปดหมื่น กว่าคนเท่านั้นโดยอินสตาแกรมของใหม่ดาวิกาล่าสุดตอนนี้ขึ้นไปแตะที่ สิบสองล้านสี่แสนสามพันแปดร้อยแปดสิบสาม ล้าน follow ซึ่งผู้ติดตามจะเพิ่มขึ้นก็เฉลี่ยวันละ ห้าพัน คนและสังเกตได้จากช่วงที่เธอโพสต์ภาพเซ็กซี่ทะเลสะเทือนก็ยิ่งทำให้ยอดผู้ติดตามของเธอเผลอๆทะลุ หนึ่งหมื่น คนต่อวันกันเลยทีเดียวส่วนของอั้ม พัชราภาอย่างนั้นอยู่ที่ สิบสองล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน follow และถ้าเอามาบวกลบกัน ไอ จี ของใหม่ดาวิกายอดติดตามห่างจากอั้ม พัชราภาเพียงแค่ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ follow คาดว่าไม่เกินเดือนนี้มีลุ้นระทึกว่าบัลลังก์ของแม่อั้มจะสั่นสะเทือนไหม